คลิปนี้นะครับเราพามาชมวิธีการทำข้าวตังนะครับ ของกลุ่มแม่บ้าน คลองมหาสวัสดิ์นะครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ที่ชื่อว่าข้าวตังบ้านศาลาดินนะครับ หรือว่าข้าวตังนครปฐมนี่เองนะครับ เป็นข้าวตังของฝากชื่อดังเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำของเขานะครับ ที่คุณป้าเขา หรือกลุ่มแม่บ้านเนี่ยที่นี่นะครับเขาจะใช้ ข้าวหอมมะลินะฮะแล้วก็ เนี่ยครับแล้วเขาจะมาหุงข้าวแล้วก็มาอัดให้เป็นแผ่นเรียบๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำให้สวยงามด้วยการทำเป็นวงกลมนะฮะ ปั๊มลายวงกลมขึ้นมา แล้วก็แกะขอบนิดนึงเพื่อจะให้ เป็นรูปวงกลมที่สวยงามนะครับ แล้วก็ บนแผ่นพลาสติกแล้วก็เอาไปตากแดดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นวิธีการ แล้วเดี๋ยวเขาจะดึงแผ่นพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ตากเฉพาะตัวข้าว การตากนี่ต้องตากสองแดดนะฮะสองแดดนี่คือสองวัน นะฮะ ก็จะได้ข้าวตากแห้งๆมา แล้วก็เก็บไว้ได้พร้อมเมื่อไหร่อยากเอามาทานเมื่อไหร่ก็มาทอดเมื่อนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวตังนะครับ เราต้องตากแดดไว้ก่อน เขาจะมีโรงตากแดดด้วยนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดแล้วก็การทำกันนะครับ ในขั้นต่อไป ปกติทำข้าวตังเรา เราต้องเริ่มจากทำอะไรก่อนนะครับ
หุงข้าว
หุงข้าวแล้ว
อ่า แล้วก็อัดแผ่น
ข้าวนี้เราต้องเลือก แบบไหนฮะ
เลือกค่ะ เลือกค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวกล้องหอมมะลิ
อ๋อ ข้าวกล้องต้องเป็นข้าวกล้องด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะข้าวกล้องหอมมะลิ
เพราะแล้วเรานี่เน้นสุขภาพ
แล้วก็เห็นว่าต้องไปตากแดดก่อนนะครับ
ใช่ต้องตากก่อน
ที่ที่ในโรงด้านนู้นใช่ไหมฮะอันนี้เราตากนานไหมฮะ
ใช่ สองแดดอะค่ะ
สองแดด อ๋อไม่ใช่แดดเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องสองสองแดดนี่หมายความว่า
สองวัน
สองวันอ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะได้เป็นแผ่นแบบแบบนี้ไปครับ
อ่าได้เป็นแผ่นแบบนี้
อ๋อแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอามา
อ่า เก็บมาเก็บถ้าเรายังไม่ทอดเรามาเก็บ ใส่ถุงพลาสติกแล้วใส่ลังปิดฝาผนึกให้
อืม อ๋อถ้าเมื่อไหร่ต้องการที่จะทำทอดก็ค่อยเอามา
ทอด อ่า อ่า เอาออกมาทอด
ก็คืออย่างนี้ก็จะเก็บไว้ได้นานเลย
ใช่เก็บไปได้นาน
นานกว่าทอดแล้วใช่ไหมครับ
นานกว่าทอดแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อย่างนี้เก็บได้ถึงหกเดือน
อืมก็ก็คือแผ่นที่เราเห็นอย่างนี้คือตากแดดมาสองแดดแล้วนี่คือเก็บได้หกเดือน
อ่าสองแดดแล้วค่ะ จ้ะอยู่ได้หกเดือน
อืม เก็บได้หก อ๋อแล้วข้าวนี่ไม่เห็นมีสามชนิดนี่หมายความว่าไงครับป้า
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิ
อ่า
อ่า แล้วจะอีนี่มันเป็นปลายข้าวขาวหอมมะลิ ที่เขาขัดสีแล้ว
อ๋อ
อ่า
ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าที่เราทำนี่ก็คือพอจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวกล้อง
อืม
อ่า
ก็คือจะเป็นแผ่นอย่างนี้
อ่าเป็นข้าวกล้องนี่เลย เป็นข้าวกล้องนี่เลย แล้วก็อีตัวนี้คือต่อยอด
อืม อันนี้เป็นข้าว
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรเบอรี่
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราลองกินกันทีนี้
อ่าเดี๋ยวลองกินค่ะ
เดี๋ยวป้าจะทอดให้เราดูนะครับว่าข้าวตังทอดแล้วหน้าตาจะเป็นไง
จ้ะ
ข้าวตังสองแดด
แม่สองแดด
ให้ดูข้าวไรเบอรี่ไม่เคยเห็น
อ๋ออยากกินแบบสดก็ไม่บอก
ค่ะ
มันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับข้าวไรเบอรี่เนี่ย
ก็ได้หลายอย่างค่ะเพราะว่าเขามีอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ข้อมูล
สารอาหารใช่ไหม
อืมเยอะมากเยอะกว่าข้าวกล้อง
เยอะ เยอะกว่าข้าวกล้องอีก
ใช่ค่ะ
อืม
เขาหมดเลยเนี่ย
นะครับตอนนี้เรารอกัน
แสดงว่ายังร้อนไม่พอ
ยังร้อนไม่พอ
อัน อันนี้มันเป็นข้าวเจ้าใช่ไหมครับ
อ่าเป็นข้าวเจ้าค่ะ
นะครับ
ถ้าถ้าเป็นข้าวเหนียวมันน่าจะพอง
อ่าเป็นข้าวเหนียวมันก็จะพอง
พองพองเหมือนข้าวแต่น
ใช่พอหมูข้าวแต่งนะคะ
นาทีกว่าๆแล้วก็ทอดเสร็จแล้ว
อ่าทอดเสร็จแล้วทานได้เลยค่ะ
โอ้ ร้อน
ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแผ่นนี้บ้างแล้ว ได้ดูที่ว่ากินแล้วจะแตกต่างกันไหม
ๆอืม
กินแล้วแตกในปาก
อ่าแตกเนื้อขาว
โอ้โหร้อนๆเลย โอ้แล้วข้าวก็พองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เราดูการ์ตูนอยู่ปะเนี่ย
เคยทอดกินไหมที่บ้าน
พี่บอยทำโกโก้คัน
ไม่เคยวะ
ก็ทอดเหมือนข้าวเกรียบแล้วค่ะ
เนาะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะทานได้เลย
เร็วมากครับ เร็วมากครับนี่คือที่เสร็จแล้ว